หลังจากน้องพอที่สุ่มไอ้ summer pack ไปผมก็จะมาสุ่มต่อเลยเพราะว่าวันนี้มันจะอัปเดตแล้วเย็นนี่เห็นไหม13 ชั่วโมงเอง น้องพอแบบโหดวงดีไหมไม่รู้ไปดูเอง128แพ็คไป เฮ้ยอะไรโรดี้แล้วว่ะ
ดีเลยเออดีเลย
โอ้ยเปิดดีเปิดดี เฮ้ยเกลือนะ เดี๋ยวนะขอเข้ามาวะ
ขอคำหน้า
เอาคนแรกก่อน นกเอี้ยงจ้า นกเอี้ยงจ้า ขอหูฉัน ก็พอ แค่นี้ก่อนต้องเชื่อ ตึงต๊อกแป๊กหนึ่งแบบไม่รู้ตัวเอา กระสุนมันเยอะเกินไปเดี๋ยวเราไปคุยกับ ที่นั่นแล้วกัน ที่อัมบลิง
ไอ้พี่จ่าผมเราไปได้พี่ผู
ไปบูชาน้องจิ้งจอกเอาพอแล้วกัน
มะเขือเทศเยอะ
โอ้ยไหนจิ้งจอกมันตัว พอแล้ว อ่ะ กูข้อดีๆนะ หัวใจไม่ ไป ดีมาก ดีมากเลยว้าว ว้าว ตอนนี้นะผมจะมาคุยกับโลตัสก่อน มาคุยกับโลตัสก่อน โลตัสอันเล็กน้อยขออันเบิ่มได้ไหมจ้าได้เลยจ้า เปิดเลย ขี้เกียจคุยแล้วไปไหม เดี๋ยวคลิปแม่งยาว แต่ยังไงก็ต้องมีคลิปอันนั้นอยู่แล้วจะอัปเดตอยู่แล้วแต่ผมจะอัดตอนเหลือ1 ชั่วโมงพอดีไง โอ้โหอันนี้เกลือของอันนี้เกลือมากเลยนะ ก็จะแค่รถ อุ้ยมึงเชื่อแต่กูเห็นนะแต่อีกเนี่ยโบ
ใช่ครับพี่
ไม่รู้ดิ ใครวะเนี่ยก็ไม่รู้จัก ละมั้ง มังนะหรือจะเขียนตารูปไปแล้ว โอ้ เขียนทำไมวะ
ไม่ได้ผู้ชายเลยแต่แล้วก็เพชร
เออ
ก็นึกว่าเพชรมีกูยังมีผู้ชายเลยด้วยซ้ำ
โลไปไม่ได้หมด
เดี๋ยวมันก็ออกไปแล้วใช่
ฮะ
เดี๋ยวมันก็ออกเลยใช่
เออได้ออกแล้วนี่
มันก็ยังไม่ได้ผู้ชาย
นี่คือคำสุดท้ายผมจะสุ่มแพ็คนี้นี่
เคยคิดว่าแบบเราน่าจะมีผู้ชายมาแล้วอะ จบเพชรเนี่ย คิดในความคิดอะ ถ้าไม่มี ยังรอน
อย่างเกลือผมเกลือพอเยอะมาก เจ็บหนักครับเจ็บหนัก เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยนี่เกลือเกิน อย่าเหมือนรอบที่แล้วดิ
โอ้โหเพื่อน
สารที่แล้วพังไปแล้วสารนี้จะพังไหม หันหน้าหนีทำไมกลัวเหรอ ไป
เลย
มึงนะ
ปวดท้อง ไม่รู้จะอะไร ปวดท้องแล้วว่าเฮียเนี่ย
ไหวติมครับ ท่านไอติมครับไอมีกันนะอุ้ยขอบคุณครับท่านไอติมท่านไอติม
พระ ไหวพระไหม
เย้ป้าสวัสดีครับ ครับผมแดงครับ ผมว่าไอติมว่ะ ด้านหลัง ขนาดมาไหว้ท่าน คนขายนะครับ ปึ๊บ นะครับคนขายที่ได้ผมได้แค่แบบ อุ้ยได้มาเลย โอ้ดีใจน้ำตาไหลเลยอ่ะ อุ้ย
มีผู้ชายเอ็นแต่ไม่ได้
ข้างๆเลย
กลัวบูได้ไหม
ตัวเราได้ ยังไงเราก็ได้แล้ววะ ไม่งั้นเราสู้200แม็กแล้ววันก็ไม่เล่นเลยวัน ไม่ได้แล้ว ยิเล่พอดี หรือว่าจะเป็นหูช้าง ที่เป็นไอ้นี่ยังไงล่ะ หายไปเลยแล้ว หูช้าง โอ้ เป็นการเกลือที่ดีมากนะครับ เย้ดีใจจัง ว้าวเป็นครั้งแรกที่ผมได้นี่เลยอ่ะ ว้าวดีใจจัง ดีใจมาอ่ะอุ้ยหัวช้าง จะติดไปแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ไม่เสีย โอ้มึงมาทำไมก็ไม่เอากูจะหูช้าง หูช้าง
มีโอกาสไม่ได้
หูช้าง โอ้ยหูช้างอยู่ไหนไม่เอาโรดี้แล้ว โรดี้ดีเฟนเดอร์ผมไม่เอาแล้วผมเบื่อ เฮ้ยไม่เอา เอาหูช้าง โอ้ย ดวงดีก็จริงแต่ก็ไม่ได้หูช้าง เลขเท่าไหร่วะ 4.5 ก็ไม่เสีย ดวงดีเกินว่ะ 4.5 ไปด้วย
สองสิบก็ได้ที่15
เออ
ดูไม่ก็ได้1%ไปเลย ได้1%ก็ยังดีใจว่าแหละ
มันก็ที่สุดแล้ว
ที่หนึ่ง
กินน้องตัว
เออนี่มันก็มีอย่างไรจ้ะ
เออ ไม่เอาไอ้ต้นล้มอ่ะ ต้นล้มตัวตายมันมาไม่ โอ้แค่รถ ของดี <laughs> ดีเลยแค่รถว่ะ
เวลาตลกไม่ใช่หรอ
เหนื่อยใจจริงๆ ก็ดูมันดี ดูมันเล่น เพราะกูว่าไอ้ยังไงก็ต้องมีหัวช้างให้กูเห็นไอ้ยังไงต้องมีหัวช้างให้กูถือ แม่งเพื่อนกูจะดวงดีกันไปแล้วกดทีเดียวได้อะ กูเพื่อนไม่ถอดต้นนั้นด้วยเนี่ยไอ้เพื่อน กูไม่ยอม กูจะบอกแล้วแพ็กอะ
ถ้าเกิดแพทย์เนี่ยเราไม่ได้ผู้ช้างนะแพทย์นากูต้องได้ตอนดีๆว่าเขียนดีว่าซ้ำให้ได้เว้ย
เออไอ้โรดี้
ยังไงกูต้องแบบเล่นติดเลย ยังไงกูต้องได้อะ
เยอะ แหมต้นนี้เยอะเหลือเกินโรดี้กูก็เป็นรอยแล้วมั้ง มันต่อยหน้าไอ้พ่อที มาที่ไหนโรดี้ โอ้รอยว่าแพ้ของผม
หายไปกับไซลม เพื่อนให้ผู้ช้างแค่รอบเดียวถึงกับหายไปเลย
อะไรเงี้ยสองรอบ จุดผูทำไมมันยังไม่ถึงเกตมันจะไม่ถึงตอนจุด
อินซีรู้จุด
ไม่ใช่จุดทำไมวะ
ก็มัน หลอดเวลาฟักไข่ของมันจุด จะล่อง
เย่ ผมดวงดีจัดอะ ดู อุ้ยอุ้ยเขี้ยวเต็มเลย เขี้ยวเต็มเลย
รู้สึกเสียดายว่ะ
โอ้
โอ้ รู้สึกเสียดายเลยว่าแพ้อะ
เออ
แต่ว่าแพ้ไม่ได้ผู้ช้างเลย
แต่สักต้นกูก็ดีใจ
บางคนเพื่อนเล่นตัวใหญ่เวลาเล่นตัวปกติเขาได้กันเกือบทุกคนแหละ
อุ้ยหัวช้างผ่านไหนกูเห็นอีกแล้ว
มันรอตาจริง
กูเห็นอีกแล้ว การกดขาอาจจะไม่ดีก็ได้ ก็ตาลายเลย
อ้วนนี่มันทำทั้งส่วนเลยใช่แต่ว่า
อะไร
อินเดียมันจะแบบอันนั้นทั้งส่วนเลยใช่
ไม่รู้
แล้วมันบินไข่อ่ะ มัน น่าจะ
ไม่รู้ ถ้ากูนับอันนู้นด้วยกูก็200แพ็คแล้วนะ
นั่นกูช่างเลยเดียวอ่ะ
เออ กูไม่รุนแล้วเนี่ยไหม มันไม่รุนเลยแบบตั้งแต่ไปเนี่ย
มาบอกกูเลือก50แพ็คกูก็ไม่รุนเลยเมื่อเนี่ย
เย่ดีใจจัง กูได้เยอะอยู่นะต้นลมนี่ ลมมารัวๆเลย อู้ช้างค่ะ ลิฟิน
นี่เป็นอีอะ
โอ้โหเรือสิบตัว หืม ไหนก็ เรียกคุยกับเจนเดียวจริงแหละสองภาคอะ
เป็นเดียว
โอ้ย โอ้ย
อะไร
เชื่อ
ไม่นึกว่าได้แล้วเดี๋ยวครูช้างมาเห็นแล้วนะ เห็นครูช้างบ่อยนะ
ขึ้นก็เหมือนได้เลย
ได้ชั่วโมงไม่ได้จับจอง
โอ้โหไม้ข้ามโรดี้ไปด้วยปะเนี่ย10แป้งสุดท้ายผมขอดีๆได้ไหมครับ ดีวายขึ้นไปทุกอันรอเลยรอเลย ไม่ก็เกินไป ผมขอหัวช้างต้นเดียวก็พอที่เลือกกากได้หมดผมไม่สน
มีให้เห็นสองรอบเลย
เออ ระดับพิกมาติมัน ห้ายากจริงๆ
ถ้าเกิดเข้าไปดูชิช่องว่าแบบตอนแรกยังแบบดีใจอยู่ที่ว่าแบบได้กุหลาบอะไรพวกนั้นอ่ะ พอเรื่องที่แพ็คไม่ได้หูช้างกูเลยเงียบเลย
แคนจะลูกเป็นรอยต้นหรือมั้ง ตูม กูบอกเลยคลิปนี้ผ่านข้าม
ฮะ
กูบอกเลยคลิปนี้มีผ่านข้ามแน่
ไม่เชื่อ ไม่เที่ยว
คนเป็นผมเป็นงุนเป็นหัวบางว่าเดินไปมากระโดดเด้งเด้งเด้งรอบนี่
กูมันมึนเลย
รอบรัว ภาคสุดท้ายสินะ ท่านครับ ผมขอแค่หูช้างก็พอครับ แต่ผมจะหาข้อมาถวายให้ครับ ท่านพึ่งครับ ผมขอแค่หูช้างก็พอครับ เข้าใจครับ พวกคนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายผมขอแค่หูช้างก็พอครับ เก็บไหม ปิดด้วยไม่เห็นไม่กูเห็น แต่เขาดูเห็น ไม่มุนที อ่ะ ตอนนั้นแหละ
ได้เชี่ย
โคตรเกลือ
เฮ้ย อยากเกลือเกลือสองช่องเลย
ไอ้เหี้ยเกลือเกิน
ดาวไม่ได้ผู้ชายเลยลอยว่าแพ็ค ตัวของปุง200ว่าแพ็คเลยวัน
เออ ไม่กูเก็บหมดไอ้พวกนี้ ก็มึงมีบ้านอยู่นี่ไป
โห
คุณลุงก็อยู่กับกูตลอดไป
มันอัปเดตวันนี้แก
เออ
เราคงไม่มีสิทธิ์ได้จับจองแล้วแหละ ผู้ช่างอ่ะเราไม่มีสิทธิ์ได้จับจองแล้วแหละ
เออเดี๋ยว ห้ายาได้ขนาดวะ
ฮะ
ห้ายาได้ขนาดนั้นวะ จินเดียว
อัมเบอร์ลิลลี่ยังออกมาเยอะว่ามันล่ะ
จินเดียวเกินไปวะ
บางคนมีผู้ช่างไม่ใช่มีอัมเบอร์ลิลลี่ เกินไปเกินเดียว อย่าอัดอยู่ปะ
ฮะ
อย่าอัดอยู่ไหม
เอาอยู่แหละ
ไม่นะแต่แบบ
จะมาโชว์ผลิตภัณฑ์
มันเกินไปอ่ะ มันแบบเกมมันทำเกินไปเลยอ่ะ
มาโชว์ผลิตภัณฑ์ก่อน
4.5 กูได้ประจำกูไม่ได้ 0.5 มั้งวะ
ไม่บอโลดีกินขี้ข้ามคลอง ไปอันนี้เฮีย คลิปนามี คลิปนามีท่ายแน่นอนคลิปโลดีนี่ ก็ยังที่ว่าโชว์ดีนะ ได้มาโลดีมา
แล้วเรากูกว่าโชว์ลายไปเลย อันเดียวไม่ได้หูช้าง
กับการที่เพื่อนได้หัวช้างสองต้นแล้วก็ไอ้เพื่อนตุ้มติดกับหัวช้างนี่
รู้สึกแบบเมื่อเรากากมากอะ นี่ตอนที่ดีที่สุดในอีเวนต์เรายังไม่มีสักตอนทีแก
เรามีแค่ต้นเดียวอยู่เลย
อะไร
ซันฟลาเวอร์
ยังไม่มีเลย
ตอนไหนวะที่มันอยู่ในแพ็ค
อ๋อผู้ มันยิงผู้ออกจากไข่เลยเดียวอะ ด้วยคำว่าโกการ์เด้นนะบน
เออ ตกใจเลยมั้ง ไหนวะ ปูแม่งให้หมดไอ้เฮียโรดีนี่ คลิปหน้ามีสู้ตำยักษ์นะครับ
โดยจอย
ผมจะมาลมแคนดี้อยู่ต้นนี้แหละครับ หูช้างเอาไปสวยงามก็จริงราคาถูกก็จริง
ผมว่ามันก็แพงนะผู้ชาย
แต่กูอยากได้
ใช่ไง มันก็ใช้ได้เลยราคา ประมาณแย่นะ
เน็ตก็กา ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ไป